หน้าฝนมาครับมีอะไรอีกเรื่องไข้หวัด
ไข้หวัด ถ้าไข้หวัดธรรมดานี่ก็ยังธรรมดาเนาะถ้าเป็นไข้หวัดใหญ่ไข้หวัดใหญ่พวกนี้จะไข้สูงกว่านะคะเพราะฉะนั้น
แตกต่างกันไงครับอาจารย์ไข้หวัดกับไข้หวัดใหญ่ไข้หวัดใหญ่นี่อาการเป็นยังไงครับ
ค่ะอาการก็จะรุนแรงมากกว่า
อาการรุนแรงมากกว่า
อาการก็จะรุนแรงมากกว่านะคะในเคสพวกนี้ก็ตรงไปตรงมาเลยไข้หวัดใหญ่ไม่เล็ก
อาการเป็นไงบ้างครับอาจารย์ครับ ครับ ไม่เล็ก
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 ไข้หวัดใหญ่ไม่เล็กเพราะฉะนั้นเวลามีไข้จะกลายเป็นไข้สูงนะคะ
ครับ ไข้สูงครับ
ก็จะมีน้ำมูก
มีน้ำมูกครับ
นะคะน้ำมูกนะคะถ้าธรรมดาก็จะน้ำมูกใสแต่ถ้าพอมีการติดเชื้อแบคทีเรียขึ้นมาในเคสพวกนี้ก็จะเป็นน้ำมูกขุ่นน้ำมูกเคี้ยวน้ำมูกเป็นสีสนิมอะไรพวกนี้นะคะเพราะฉะนั้นพอมีน้ำมูกเนี่ยเด็กจะคัดจมูกแล้วก็อาการที่เกิดขึ้นอีกก็จะมีไอเจ็บคอ
อื มครับ
พอไอเจ็บคอการกลืนก็จะลำบากละ
อืม อืมครับ
พอการกลืนลำบากเราจะพบว่าในเด็กของเราเนี่ยก็จะเบื่ออาหารนะคะแล้วก็พอมีไข้ก็จะมีครั่นเนื้อครั่นตัวปวดเมื่อยตัวนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ดังนั้นจะเห็นได้ว่าเวลาป้องกันโรคทั้ง3โรคที่เราพูดมาเมื่อกี้เนาะ
ครับ
1สวมแมส
สวมแมสเพื่อไม่ให้ติดต่อครับ
2 ในเรื่องของ
ล้างมือ
การล้างมือใช่ไหมคะพอน้ำมูกออกบางทีอย่างไรเราป้าย
ล้างมือ ครับ ป้ายไปป้ายมา
เด็กๆก็จะป้าย
แล้วก็จับไปจับมากัน
ใช่แล้วก็จะไปจับอย่างนี้เป็นต้นใช่นะคะเราก็จะคอยสอนลูกเน้นในเรื่องของการล้างมือให้ถูกวิธีนะคะแล้วก็ทำให้เป็นนิสัยทำเป็นนิสัยตามกิจวัตรที่ทำบอกเขาไปเลยว่าถ้าลูกจะกินอาหารหยิบจับอาหารลูกต้องล้างมือก่อนลูกเข้าห้องน้ำลูกออกจากห้องน้ำลูกต้องล้างมือ
ครับการใช้ของร่วมกัน ใช่ไหมครับอืม ครับ ให้เป็นนิสัยเป็น
ให้เป็นนิสัย
ปกติของเขาไปเลย
ในเรื่องเล่นของเล่น
เล่นของเล่นเสร็จล้างมือ
นะคะก็ต้องอย่าลืมล้างมืออย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
เขาก็จะติดเป็นนิสัยซึ่งเป็นนิสัยที่ดีนะคะ
ครับ ครับเป็นพฤติกรรมที่ดีมีประโยชน์หลังจากที่ทำเสร็จแล้วต้องให้คำชมเขา
แล้วก็อย่าลืมชมเชยนะคะ สุดยอดเก่งมากใช่ค่ะใช่ค่ะ
ให้เขารู้สึกภูมิใจในสิ่งที่เขาทำถูกต้อง
ใช่ค่ะ ถ้าเราจะเริ่มจากที่บ้านได้นะคะคุณกันเช่นทานอาหารเสร็จชวนกันเก็บข้าวของไปก็เป็นการฝึกระเบียบเรามาล้างมือหลังกินอาหารกันค่ะ
ครับ ฝึกวินัยครับ
แล้วก็คนละอ่างก็ได้ค่ะ
คุณแม่อ่างหนึ่ง
แล้วคุณแม่ก็ร้องเพลงไอ้ช้างนั่นแหละแล้วก็สอนถูกวิธีเรามาทำพร้อมกันอย่างนี้เป็นต้นนะคะเวลาเข้าห้องน้ำเสร็จเดี๋ยวคุณแม่เข้าห้องน้ำก่อนนะคะคุณแม่เข้าห้องน้ำเสร็จเดี๋ยวคุณแม่ขอล้างมือก่อนนะคะการพูดของเราก็เป็นการสอนนะคะ
ร้องเพลงช้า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 งกับลูกไป ครับ ครับ
อ๋อแม่บอกเราโอ้แม่ก็ทำ
แม่ก็ทำเพราะไม่ใช่พูดด้วยคำพูดอย่างเดียวแต่ทำให้ลูกเป็นตัวอย่างด้วย
เห็นไหมคะ ทำให้เห็น ใช่
เป็นการสอนที่ดีมากไวรัสไข้หวัดใหญ่อันนี้มีวัคซีนไหมครับอาจารย์
ใช่ ค่ะ มีค่ะจริงๆในกลุ่มของไวรัสไข้หวัดใหญ่เนี่ยมันจะมี4สายพันธุ์ไม่ได้แปลว่าถ้าคุณกันเป็นละจะไม่เป็นนะคะ
อ๋ออาจจะเป็นไปตัวหนึ่ง
อาจจะเจอคนละสายพันธุ์อย่างนั้นนะคะอย่างนั้นเป็นต้นเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะคะ
โอ้ยังมี 3สายพันธุ์ ครับ ครับ
คุณหมอเขาก็จะถามฉีด3สายพันธุ์4สายพันธุ์แล้วก็จะดูอาจจะดูในช่วงตอนนั้นก็ได้ค่ะว่า
ครับ
สายพันธุ์ไหนมันระบาดแต่ถ้าทางที่ดีอย่างพวกอาจารย์แก้วก็จะฉีด4สายพันธุ์เลยเพราะว่า
4ครบเลย
เวลาขึ้นหอผู้ป่วยในการพานักศึกษาขึ้นฝึกปฏิบัติร่างกายเราต้องแข็งแรง
ครับ ครับ
เช่นเดียวกันนะคะคุณพ่อคุณแม่เพื่อป้องกันในการที่จะลูกออกไปเจอผู้คนมากมายทั้งผู้ใหญ่ทั้งกลุ่มเพื่อนด้วยกัน
ครับ ครับ อืม ครับ
ในการที่จะดูแลลูกเรานอกจากด้านร่างกายที่คุณพ่อคุณแม่ดูในเรื่องตอนต้นที่เราบอก
ครับ
ในเรื่องอาหารในเรื่องของการพักผ่อนในเรื่องของวัคซีนแล้วนะคะอันนั้นวัคซีนตามวัยของเขายังมีวัคซีนตามโรค
ครับ อาจะ กำลังจะเรียนถามอาจารย์เลยครับว่าไอ้ไวรัสไข้ไอ้วัคซีนไข้หวัดใหญ่เนี่ยไม่ใช่วัคซีนที่
ใช่ค่ะ ตามวัย
ตามวัยเป็นวัคซีนที่ตามโรคที่เราเสริมให้กับลูกได้
ไม่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะตามโรคที่เสริมใช่ค่ะ
ได้ตั้งแต่อายุสักเท่าไหร่ถึงจะฉีดไข้หวัดใหญ่ได้ครับอาจารย์
ค่ะ ถ้าอย่างที่แก้วบอกเนาะเราสามารถที่จะฉีดได้นะคะตั้งแต่เด็กเล็กขึ้นไปใช่ค่ะใช่ค่ะ
ตั้งแต่เล็กเลย สัก6 เดือนก็
ค่ะ 6 เดือนค่ะได้ค่ะคะ
ฉีดได้แล้วครั่บ ครับเพราะฉะนั้นเตรียมตัวให้ลูกให้พร้อมก็
ปีละครั้งเดียวเองค่ะ
ปีละ1ครั้ง
ปีละ1 ครั้ง
มันมีผสมไหมครับ4สายพันธุ์แล้วก็ฉีดครั้งเดียวได้ไหมครับ
ไม่มันก็เป็นเข็มอยู่ในเข็มเดียวกันนั่นแหละค่ะสีสายพันธุ์ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อยู่ในเข็มเดียวกันใช่ไหมครับ สะดวกเลยครับอาจารย์ครับ
ค่ะค่ะสะดวกค่ะ
ครับ